ตอนนี้ก็เป็นเวลาห้าโมงนะครับ
พันกันแล้วล่าสุด
โอ้หางยาวเกินใช้รอกยักษ์นะทุกคน
วิ วิวิวิเอ้าไม่ต้องถือเลยอ่ะ อู้ระวังหางระวังหางอู้ เฮ้ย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 
ลองลองปล่อยรอกปะ
ปล่อยไว้ เฮ้ย
เฮ้ยอ๋อตกตก
ว้าเห็น
ในกล้องเห็นไหมเห็นอยู่เนาะ
เห็นเห็น
เดี๋ยว
โอ้มัวแต่พูด
เฮ้ยว่าวตก ไม่ ไม่ไม่หัวขึ้นไม่หัวขึ้นเฮ้ยยังยัง
ยัง
ยังยัง
ยังยัง
ยังนะ
ไม่
เอาเว้ย
ไม่ไม่
เฮ้ยทุกคนผมไปเจอว่าวอันนี้มาว่ะนี่ว่าวสามสิบบาท แต่ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่ามันจะเล่นได้หรือเปล่าทุกคนนี่เห็นปะอ่ะดูราคา ราคาไหม ยี่สิบเก้าบาท <laughs> มาเดี๋ยวไปลองแกะดูนะครับว่ามันเป็นยังไงทุกคนมาโอ้ยมันจะวิ่งได้ไหมนี่ อุ้ยเขาให้เชือกมาด้วยทุกคนเอ้ยไม่ใช่เชือกดิอันนี้น่าจะเป็นเส้นเอ็นนะ อุ้ย อุ้ยวะเนี่ย โอ้โห อุ้ยว่าวหรือยานอวกาศวะเนี่ยโคตรเท่ แต่ว่าให้ตัวนี้มาด้วยนะครับน่าจะเป็นเหล็กที่เอาไว้ดามหรือเปล่า ฝั่งนี้เหรอ เฮ้ยมันจะไม่หลุดเหรอวะ เอออย่างนี้เหรอ อุ้ยมันน่าจะหลุดมากเลยอ่ะมันน่าหลุดจัดอ่ะถ้าเราจะต้องเอาเชือกเอาอะไรมารัดไว้ปะอืมผมคิดว่าถ้าถ้ารัดไว้ก็ดีนะ ป้องกันมันดีด โอ้โหโอ้โหโอ้โห อุ้ย อุ้ยขึ้นดีจัดโอ้ อ่ะ ไปลองดูกัน จะ work ไหม
อืม โอ้ โห
อย่างดีอ่ะทุกคน ลมลม
โอ้โห
โอ้ยขึ้นอย่างดีอ่ะ
โอ้ ขึ้นไปแล้วอ่ะ
ไปแล้วอย่าหลุดนะ ปล่อยปล่อยปล่อยสายปล่อยสาย
โอ้
สายอันนี้ผมต่อหางเพิ่มนะทุกคน
เอ้า
สายหลุด
หมดยัง
โอ้ยเราต้องใส่ พี อี แล้วมั้ง โอ้ยหมดแล้วหมดแล้ว
โอ้
เรียบร้อยติดลมเฮ้ย เฮ้ยไปทางนั้นอ่ะ
เออเออ
เฮ้ย
เรียบร้อย
คืออะไรนะทำไมมันห่วยไปทางนั้นนะลมหมดเหรอ
ปึ๊บ
ทุกคนตอนนี้ก็เป็นเวลาห้าโมงนะครับ นี่เราก็ดูว่าวสองห้องไปก่อนนะครับ แต่ว่าเสียงรถก็โอ้โหแรงเกิน
ดูใหญ่เลยอ่ะ
โอ้นี่ครับ ขึ้นดีจัดอะว่าวสองห้องครับ สองห้องโคราช โหหางโคตรยาวอะ โอ้ขึ้นดีจัด นี่ครับเดี๋ยวเรามาลองว่าวของเราดีกว่าครับว่าวยี่สิบบาทนะ ก็หลังจากวันแรกก็ไม่ขึ้นนะทุกคน โอ้โห แย่มาก แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าวันนี้มันจะขึ้นหรือเปล่าดิ ผมต่อหางให้ยาวกว่าเดิมด้วย
อืม
หางปีกด้วย โอเค เดี๋ยวไปดูกันว่าจะขึ้นไหม โอ้ ลมเอามากครับวันนี้ เมื่อวานนี้ไม่มีลมสักแอะ
โอ้หางพันกันแล้วล่าสุด
โอ้หางยาวเกิน เราใช้ลอกยักษ์เลยทุกคน
อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอ้าไม่ต้องถือเลย โอ้ระวังหางระวังหางโอ้ เฮ้ย เอา เฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ยแบบไม่ทันตั้งตัวเลยอ๋อ อุ้ย อุ้ยอยู่ไหนแล้วอ่ะอุ้ย อู้ หางโคตรยาว อุ้ยจะตกจะตก ไม่ อุ้ยอุ้ย อู้ ตก แอะ
โอ้ว่าวขึ้นโคตรดีอ่ะน้องๆ เห็นปะ แต่ว่าลมแรงไปหน่อยมันมันตู้ยาก
เห็น
นี่ว่าจะ
แต่ลมแรงนี่ดี
ใช่ดิ เมื่อกี้ไม่ได้ส่งเลยนะเฮ้ยลมมาอีกแล้ว
ๆใช่เมื่อกี้ไม่ได้ส่งเลยยังไม่ได้ได้จับเลย
เออ
ขึ้นก่อนแล้วอ่ะ
โอ้จะหักไหมนะ
แล้วเรื่องมันเกิดขึ้นไวมาก ไม่น่าจะหักนะแต่น่าจะหางขาด
อ่ะถือไว้ครับ โอ้โหดูดิ
โอ้หนักนะนี่ โอ้ โอ้ เออ
ไปเลยไปไป
โอ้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  โอ้ยถือถือยังไม่โอเคเลย
เห็นไหมนะ
เออเออถืออยู่ถืออยู่ถืออยู่ เฮ้ย
เฮ้ยขึ้นดีจัดอ่ะ
เออดูดิเออเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้ยี่สิบบาทนะ เรื่องขาวขาว เราจะปล่อยทุกคนมาดูใกล้ๆ
ไปเลย
ปล่อยเชือก
ปล่อยปล่อยเชือกยังไงคะ
เดี๋ยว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 ลมลมลม เฮ้ยอันนี้ปล่อยเลยดิ
เฮ้ยเอ้า
ปล่อยอัตโนมัติ อ๋อคุณปล่อยสายนี่เหรอ
ไม่รู้ ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
แสดงว่าลมแรงมากครับ เดี๋ยวเราจะปล่อย ไป
โอ้ยโอ้ยตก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  ตกตกตกอืม อืม
ยังไง
ยังไงคะ เออเหมือนจะตกเองอ่ะ
เออมันไม่สู้ลมเลยว่ะ ไหนเลย
เฮ้ยขึ้นแล้วขึ้นแล้ว ค่อยๆค่อยๆเราต้องค่อยๆอุ้ย โอ้โอ้มองไม่
โอ้ไปแล้วว่ะ แล้วว่ะ
เอาว่ะ โอ้ มุมมองนี้ไหม
ติดลมแล้วเว้ยติดลมแล้วเว้ย ติดลมแล้วทุกคน ตอนนี้ปล่อยเชือกยาวๆเลย
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวได้ได้ได้
เฮ้ยเดี๋ยว
ยังไง ขึ้นแบบโคตรสูงอ่ะดูดิติดลมบนแล้วอ่ะ เนี่ย อูตาจะบอด
ใช่ตาจะบอด
อ่ะลองลองปล่อยรอบป่ะ
ปล่อยไว้ เฮ้ย
โอ้ยอ๋อตกตก
ว้ายหลุม
ตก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 ลมหมดลมหมด
กำลังตกกำลังตก
เนี่ยเราปล่อยปล่อยลอกได้เลยนะ
ดิ้นออกมาแล้วนี่
ใช่เหรอ
เอ้ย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 
เห็นปะ ในกล้องเห็นไหมเห็นอยู่เนาะ
เห็น เห็นเห็น
โอ้ย
โอ้มัวแต่พูดโอ้
ไอ้เหี้ยเหี้ยลมหมด
ตก ตก
ตก
ตก
โอ้ แม่กำลังจะขี้คุยก็แบบนี้แนะนำให้ต่อหางนะน้องๆไม่รู้เหมือนกัน
ทำไมครับ เอ้า
ระบบ slipstreaming อ่ะรอดูเดี๋ยวลมมาปุ๊บผมปล่อยมือเดียวเลยนะ
ฮะ เฮ้ยทำได้เหรอ
ไม่ได้ดิอ่ะรอดู
ทำได้ไหมทำได้ไหม
เฮ้ยมันจะขึ้นแล้ว
โอ้ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว อ่าตกตกโอเคไม่ตกเฉย เอ้ย
ปล่อย
เหมือนจะตกเลย
ขึ้นแล้วเว้ย ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
เปลี่ยนมุมถ่าย
ขึ้นแล้ว
โอ้เอา
ปล่อยสายปล่อยสายปล่อยสาย
เฮ้ย เฮ้ยใช่เหรอมันเหมือนมันจะลงนะ เฮ้ยขึ้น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  เฮ้ย เฮ้ย โอ
ไอ้เหี้ย้ว่าวตก ไม่ ไม่ปล่อยหัวขึ้นปล่อยหัวขึ้นเฮ้ยยังยัง
ยัง
ยังยัง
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 เฮ้ย
ยังเว้ย ยังอยู่เว้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยยังยังอยู่เฮ้ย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 
เฮ้ย
ยัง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  โอ้ยยังอยู่ยังอยู่ครับน้องๆ คือ อยู่มันบนแล้ว
ลองงั้นปล่อยสายขึ้นอีกได้ไหม
ก็ได้นะ
อุ้ย
เฮ้ยแต่มันจะไปทางนู้นว่ะ
แต่ปล่อยขึ้นเยอะเกินมันก็ไม่ดีนะ
มันลงแล้ว
ใช่
ลมบนไม่มีเลยว่ะ แล้วเรา
ทำอะไรอ่ะ
มันจะตกนั้นกัน ดูดิน้องๆขึ้นโคตรดีอ่ะคลิปนี้มีคนดูถึง เท่าไหร่ หมื่นวิว <laughs> อ่ะหนึ่ง
หนึ่ง
หมื่นห้าแล้วกันหมื่นห้าวิว
อืมผมจะจัดอะไรครับอุ้ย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 
ตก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  ถ้าถึงก็เดี๋ยวผมจะจัด เอ่อว่าวนางเงือกมานะทุกคน เดี๋ยวถ้าใครอยากเห็นก็คอมเมนต์มานะจ๊ะแต่ตอนนี้ก็ เยอะเยอะเยอะ
ไม่ ไม่ อ้า
เฮ้ย สวยแล้ว กล้องติดแล้วฉำฉาด้วย
ไม่นะ ได้ไหม
ไม่ได้ว่ะติดแล้วอ่ะ
ไป คลิปนี้
คลิปนี้ก็ประมาณนี้ทุกคนติดแล้ว เอ้ยกูยังไม่ได้ถ่ายนั้นเลย
ช็อตนะ
จะรั่ว
ช็อตนะ
เอามันติดจริงๆนะน่ะเมื่อกี้น่าจะเอาได้แต่ลมมา โอเคยี่สิบบาทครับ <laughs> คลิปนี้ประมาณนี้ See you again next time.